ห้องเรียนชีวิต
ครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่ถนนมอเตอร์เวย์มุ่งหน้าสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ดูรถฝั่งตรงกันข้ามครับในเทศกาลเลือกตั้งอบตของเรา ก็ถือว่าคึกคักครับติดตั้งแต่ และเวลานี้ประมาณ สิบห้านาฬิกาติดยาวมาเกือบ สิบ กิโลครับ ก็ถือว่าคนไทยก็มีเลือดประชาธิปไตย ที่เข้มข้นครับ ออกเดินทางตั้งแต่วันศุกร์เพื่อจะไปลงคะแนนเสียงในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและนายกอบตทั่วประเทศครับ ก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัย และก็ได้ผู้นำที่ดีเพื่อมาพัฒนาท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่น ครับ อย่างไรก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคงขายาวไม่ได้ครับเพราะ วิ่งอยู่เลนฝั่งขวาและรถไม่เยอะ คลิปนี้เห็นแล้วมีความสบายใจที่ ชาวบ้านตื่นตัว ก็ขอให้ มีความสุขในการเดินทางครับ สวัสดีครับ